กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดจะลงเป็นหลักร้อยบนแม่นๆมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ กะที่ผ่านมาชนกันแล้วมาสู่งวดพี่น้องแต่ เวลาแอดเลือกออกมาแอดเลือกบ่ถูกสูตร คือมันหลายเนาะค่ะ แนวทางของเฮามันหลายสูตรหลายพี่น้อง ดวงละเนาะค่ะถึงเลือกสูตรที่มันออกบ่ถูกเนาะ ออกแนวทางออกแล้วรัฐบาลไทยออกแล้วปุ๊บเนี่ยอยู่ในช่องถูกสุงวดพี่น้อง <laughs> แต่เลือกออกมาไม่ถูกสูตรเนาะค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดวงคักๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่ที่ดวง นะคะเอาไปสู่แนวทางกันเลยนะคะก่อนจะเข้าแนวทางไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะนะคะ ไปเบิ่งหลักร้อยบนแม่นๆชนกัน3สูตร ส่วนจะชนที่ตัวใดเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะพี่น้องนะคะดูคลิปให้จบนะคะ มันจะเดินให้ต่อบอทั้งนั้นทั้งนี้กะสูตรมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องแอดบ่ได้กะลั่นฟันธงว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนนะคะ แอดกับบ่รู้คือกันเนาะเฮ็ดไปตามสูตรนะคะสูตรผ้าลุดกะลุดสูตรผ้าเดินกะเดินเท่านั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เอาไปเบิ่ง เอาสูตรนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสูตรนี้ก่อนนะคะ ค่ะ งวดแรกเฮ็ดได้3กับ5เนาะค่ะแอดมีวิธีคิดวิธีทำให้พร้อมทุกสูตรนะคะเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้เบิ่งหลังจากที่ลงแนวทางไปแล้วนะคะ ค่ะงวดแรกได้3กับ5เข้าที่395เป็นสูตรระยะสั้นเด้อค่ะพี่น้อง สูตรอาจจะบ่ทอกันเนาะค่ะทอกันบ่บู เพราะว่ามันเฮ็ดบ่พร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องสูตรมันได้แก้ขึ้นมาบ่พร้อมกันอาจจะล้ำกันแน่เลื่อมกันแน่เด้อค่ะ ค่ะได้35เข้าที่395ถัดมาได้6กับ8เข้าที่603งวดถัดมาได้6กับ8เข้าที่626งวดที่แล้วนะคะแอดเฮ็ดได้2กับ4เข้าที่481นะคะหลักร้อยนะคะบ่เกี่ยวกับตัวอื่น นะคะ งวดนี้เฮ็ดแล้วได้8กับ0พี่น้องนะคะได้8กับ0ไปเบิ่งที่มาของ8กับ0วิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ นะคะ วิธีคิดวิธีทำ ค่ะ ตั้งเลยค่ะพี่น้อง6ตัวบนรัฐบาลไทยเนาะค่ะแล้วก็10หน่วยล่าง หลักแสนบวกกัน2ครั้งเนาะค่ะ หลักแสนบวกกัน2ครั้งหลัก10บนบวกกัน1ครั้ง หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งไปบวกเลยค่ะพี่น้อง8บวกกัน2ครั้งได้16 16บวก8ได้24 24บวก9 ได้33เอาแต่3เอาแต่ปลายมันไปเนาะค่ะพี่น้อง3บวก5ได้8 8บวก2ได้0อันนี้คือค่าคงที่5กับ2เนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ที่มาของ8กับ0นะคะ ที่มาของ8กับ0หลังจากเฮ็ดแล้ว ให้พี่น้องเบิ้งวัตถุสูตรแล้วเดี๋ยวแอดจะเอาเทียบชนให้พี่น้องเบิ้งว่ามันชนกันที่ตัวไหนนะคะ ไปดูสูตรที่2ค่ะพี่น้อง3สูตรนะคะสำหรับหลักร้อยชุดนี้นะคะ ค่ะ งวดแรกนะคะแอดเฮ็ดได้3 6 8นะคะเข้าที่3งวดถัดมาเฮ็ดได้6 9 1เข้าที่6ถัดมาเฮ็ดได้1 4 6เข้าที่6นะคะ งวดที่แล้ว1 4 6เข้าที่4พี่น้อง งวดนี้นะคะ ได้5ได้8ได้0จะมาบ่ค่ะ นะคะ จะมาให้พี่น้องเห็นบ่น้อนะคะ เดินต่อให้แน่เนอนะคะ ค่ะ เอาไปบวกกันเลยค่ะพี่น้อง หลักพันบวกกัน1ครั้ง หลักสิบบนบวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่บวกค่าคงที่บวก8บวก3บวก2นะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ3บวกเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดตัวเลขตกจากแคทแลตตกออกมานะคะ8 3 24 24เป็น27นะคะ เป็น27เอาไปแต่7นะคะ8 3 24 24บวก3เป็น27 27บวก8เอาแต่หานะคะ7บวก8ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้0สูตรจะคล้ายๆกันกับสูตร1บ่ค่ะ นะคะคนละสูตรนะคะพี่น้องคนละสูตร คงที่ก็คนละอย่างนะคะ ค่ะ ได้580นี่คือที่มาของ580เนาะค่ะไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องนี่นะคะ ค่ะ ไปสู่สูตรที่3นะคะแอดเฮ็ดเป็น1 2 3ไว้อยู่เนาะค่ะ นะคะ สูตรมือแรกนะคะงวดแรกทำได้3กับ0เข้าที่3 9 5ได้ที่6กับ3เข้าที่6 0 3เข้าที่9กับ6เข้าที่6 2 6งวดที่แล้ว เข้าที่4กับ1นะคะได้ที่4กับ1เข้าที่4 8 1งวดนี้ ได้0กับ7พี่น้องไปเบิ่งวิธีทำนะคะ ไปดูวิธีคิดวิธีทำสำหรับท่านที่ชอบ บวกลบก็แก๊กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ที่ใจพี่น้องถ้าใจบ่รักก็จะแม่นจะบ่บวกซะเลขนี่มันปวดหัวนะคะ ค่ะหลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลักสิบบน1ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้งได้เท่าไหร่บวก6บวก7นะคะ8บวก8ได้16นะคะ ได้16บวก8ได้24เนาะค่ะ24บวก0ก็ได้24คือเก่าเนาะค่ะ เอาแต่ปลายมันเนาะพี่น้องเอาแต่ตัวหลัง4บวก6ได้0 0บวก7ได้7ที่มาของ0กับ7เนาะค่ะนี่นะคะพี่น้องแคปเอาวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ หลักร้อยนะคะ ที่นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้องทั้ง3สูตรนะคะสูตร1 2 3เนาะค่ะพี่น้อง1 2 3นะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อดสาเบิ่งน้ำแอดก่อนเด้อค่ะซ้ำอุปกรณ์เฮาพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ เดี๋ยวแอดจะ เฮ็ดซูมกล้องเข้าไปเนาะค่ะ ค่ะ งวดแรกนะคะของเฮา ชนกันที่3เนาะค่ะเข้าที่395เด้อค่ะพี่น้องนะคะ งวดถัดมาเนาะค่ะ งวดถัดมา ชนที่6พี่น้องนะคะ ชนที่6นะคะ ชนที่6 6กับ8 6 9 1 6กับ3เนาะค่ะชนที่6เข้าที่603เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางของเฮาเข้า แต่ตอนเลือกออกมาเฮาเลือกบ่ถูกเนาะค่ะ งวดถัดมาเนาะค่ะชนกันที่6อีกเนาะค่ะ ชนกันที่6ดูซิได้6อะไรเนาะค่ะพี่น้อง ได้626เนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว ลุดขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วค่ะ4กับ2นะคะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ชนกัน นะคะ แนวทางเฮากะ คุณภาพเฮากะซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าช่องเฮากับบ่ทันได้ผ่านอุปกรณ์เฮากับบ่ครบเนาะค่ะ ชนกันที่4เข้าที่481พี่น้องนะคะงวดที่แล้วนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ ชนกันที่ตัวใดพี่น้องว่า เด่น0รอง8เนาะค่ะชนกันที่0จะมาให้เห็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ ที่ว่าชน5กับ7นะใช่ว่าจะมาไม่ได้เนาะค่ะ มาได้คือกันนะคะ บ่ชนกับมีสิทธิ์มาได้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ งวดนี้ชนกันที่0รอง8เนาะค่ะขอให้เดินเด้อค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วนะคะกราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ